จุดเปลี่ยนของสงครามและภัยคุกคามจากโดรนที่กองทัพไทยต้องเผชิญ ในยุคที่เทคโนโลยีพัฒนาไปอย่างก้าวกระโดด รูปแบบสงครามก็เปลี่ยนไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง โดรน หรืออากาศยานไร้คนขับ UAV ไม่ได้เป็นแค่ของเล่นราคาแพงอีกต่อไป แต่กลายเป็นเครื่องมือทางยุทธศาสตร์ที่ทรงอานุภาพและเข้าถึงง่าย ไม่ว่าจะเป็นโดรนสอดแนม โดรนติดอาวุธ หรือแม้แต่โดรนที่ใช้ก่อกวนความมั่นคง ภัยคุกคามจากโดรนได้สร้างความท้าทายครั้งใหญ่ให้กับกองทัพทั่วโลก เพราะการรับมือกับโดรนราคาถูกจำนวนมหาศาล ด้วยขีปนาวุธราคาแพงนั้น ไม่ใช่ทางออกที่คุ้มค่า หลายประเทศมหาอำนาจ อย่างสหรัฐอเมริกา จีน และอิสราเอล จึงได้ทุ่มเทงบประมาณมหาศาล ในการวิจัยและพัฒนาอาวุธเลเซอร์พลังงานสูง หรือ HEL เพื่อตอบโต้ภัยคุกคามรูปแบบใหม่นี้ และในวันนี้ประเทศไทยก็ได้ก้าวขึ้นมาเป็นส่วนหนึ่งในสมรภูมินี้แล้ว ด้วยการพัฒนาระบบป้องกันภัยทางอากาศด้วยเลเซอร์สกัดโดรน ที่สร้างความตื่นตะลึงให้กับวงการเทคโนโลยีการทหาร เจาะลึก อาวุธเลเซอร์ของไทย ฝีมือคนไทย ก้าวที่ไม่ได้มาอย่างบังเอิญ 1. อาวุธเลเซอร์ของไทยคืออะไร ระบบที่กองทัพบกพัฒนาขึ้นนี้ เป็นผลงานของศูนย์การทหารปืนใหญ่ โดยร่วมมือกับหน่วยงานด้านวิศวกรรมการทหารอื่น ๆ ตัวระบบถูกออกแบบให้เป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศ ที่สามารถติดตั้งบนยานพาหนะได้ สามารถตรวจจับและทำลายโดรนขนาดเล็กถึงกลางได้อย่างรวดเร็ว หลักการทำงานไม่ได้ซับซ้อน แต่ต้องอาศัยเทคโนโลยีที่ซับซ้อน นั่นคือ การใช้ลำแสงเลเซอร์ที่มีความเข้มข้นสูงมากพุ่งเป้า ไปที่จุดสำคัญของโดรน เช่น ใบพัด หรือชุดควบคุมอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อเผาไหม้และทำลายโครงสร้างเหล่านั้นในพริบตา ทำให้โดรนเสียการทรงตัว และร่วงลงอย่างรวดเร็ว 2. ทำไมอาวุธเลเซอร์ถึงเป็นอนาคตของการป้องกันภัยทางอากาศ ในอดีต การสกัดโดรนจำเป็นต้องใช้ขีปนาวุธนำวิถี ซึ่งแต่ละนัดมีราคาหลักแสนถึงหลักล้านบาท ในขณะที่ตัวโดรนมีราคาเพียงหลักพันถึงหลักหมื่นเท่านั้น ทำให้การลงทุนในการป้องกันขาดความคุ้มค่าอย่างสิ้นเชิง แต่สำหรับอาวุธเลเซอร์แล้ว ต้นทุนการยิงแต่ละครั้งแทบจะไม่มีเลย นอกจากค่าพลังงานไฟฟ้าเพียงไม่กี่บาทต่อการยิงหนึ่งนัดเท่านั้น ทำให้สามารถยิงสกัดได้แบบไม่จำกัดจำนวน และยังสามารถยิงซ้ำได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำสูงกว่า สามารถรับมือกับฝูงโดรนจำนวนมากที่โจมตีเข้ามาพร้อมกันได้ ดีกว่าระบบอาวุธแบบเดิมอย่างเห็นได้ชัด นอกจากนี้ยังลดความเสี่ยงจากสะเก็ดระเบิดที่อาจสร้างความเสียหายให้กับพื้นที่โดยรอบได้ด้วย 3. ความท้าทายที่ต้องฟันฝ่า การพัฒนาอาวุธเลเซอร์นั้นไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด ความท้าทายที่สำคัญคือ การสร้างและคงที่พลังงานเลเซอร์ในระดับที่สูงพอ รวมทั้งระบบระบายความร้อนที่ต้องทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะลำแสงเลเซอร์จะสร้างความร้อนมหาศาลในระหว่างการทำงาน นอกจากนั้น สภาพอากาศก็มีผลอย่างมากต่อประสิทธิภาพของเลเซอร์ หมอก ฝน หรือควันหนาๆ สามารถทำให้ลำแสงเลเซอร์ลดทอนประสิทธิภาพลงได้ แต่จากผลการทดสอบของกองทัพไทย ที่สามารถยิงทำลายเป้าหมายได้ทั้งกลางวันและกลางคืนนั้น แสดงให้เห็นว่าทีมวิจัยสามารถเอาชนะความท้าทายเหล่านี้ได้ในระดับหนึ่งแล้ว 4. ผลการทดสอบ แม่นยำ ดุดัน และทำได้จริง การทดสอบระบบเลเซอร์สกัดโดรนของกองทัพบกนั้น ไม่ได้ทำเพียงแค่ยิงเป้าหมายที่อยู่นิ่ง แต่เป็นการทดสอบยิงโดรนเป้าหมายที่กำลังเคลื่อนที่ทั้งกลางวันและกลางคืน ซึ่งผลลัพธ์ที่ออกมานั้นน่าประทับใจอย่างยิ่ง ระบบสามารถล็อกเป้าหมาย และยิงทำลายโดรนได้อย่างแม่นยำชนิด ยิงจุดต่อจุด หรือ Pinpoint Accuracy แสดงให้เห็นว่าเทคโนโลยีของไทยนั้นมีเสถียรภาพและประสิทธิภาพสูง สามารถใช้งานได้จริงในสถานการณ์จำลอง ผลลัพธ์นี้เป็นเครื่องยืนยันว่า ศักยภาพด้านการวิจัยและพัฒนาของประเทศไทย ไม่ได้ด้อยไปกว่าชาติใดในโลกเลยทีเดียว บทสรุปก้าวเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ สู่การเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีอาวุธในภูมิภาค ความสำเร็จในการพัฒนาอาวุธเลเซอร์สกัดโดรน ไม่ใช่แค่ความภาคภูมิใจของกองทัพไทย แต่เป็นก้าวสำคัญที่ประกาศให้โลกได้รับรู้ว่า ประเทศไทยสามารถพัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูงด้วยตนเอง และอาจมีผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญ ต่อดุลอำนาจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในอนาคต ประเทศไทยอาจไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้ซื้ออาวุธอีกต่อไป แต่จะก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในผู้เล่นสำคัญ ด้านการพัฒนาเทคโนโลยีอาวุธพลังงานตรง และนั่นอาจทำให้ประเทศเพื่อนบ้านต้องประเมินศักยภาพกองทัพไทยใหม่ทั้งหมด ความสำเร็จนี้ยังเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญในการต่อยอดไปสู่การวิจัย และพัฒนาอาวุธเลเซอร์ที่ทรงพลังยิ่งขึ้น เพื่อใช้ป้องกันภัยคุกคามที่ใหญ่กว่า อย่างจรวดหรือขีปนาวุธในอนาคต คุณล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกับความสำเร็จในครั้งนี้ คุณเชื่อไหมว่า วันหนึ่ง ประเทศไทยอาจก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีอาวุธในภูมิภาคอาเซียนได้ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยครับ